แต่งตัวตามคอมเมนต์ใน Brookhaven นะท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้อะไรก็ลองคอมเมนต์มานะท่านผู้ชมโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีเครื่องแต่งกายอะไรบ้างนะท่านผู้ชมแล้วก็มีคนไทยในเซิร์ฟด้วยอย่างปั่นเลย <laughs> โอเคถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์นะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมเฮ้ยรถเมล์จะมา ชนฉันทำไมเนี่ยตัวแรกที่เขาขอมาก็คืออะไรวะ หนูขอไอดีแมวเหมียวสุดน่ารักนะคะขอร้อง ถึงกับขอร้องฉันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเลยนะเจ๊ท่านผู้ชมจัดไปอย่างแรกจะเป็นเสื้อจะแต่งออกเป็นแมวส้มนะท่านผู้ชมนะ733 787 8491ประมาณนี้อันนี้ส่วนเสื้อ นะผมโมเดลตัวละครผมอันนี้น่าจะแมวยักษ์นะอันนี้กางเกง 733 787 9396นี่เป็นไงนึกว่าเสือทำไมจะเป็นส่วนหัว 13075586451นี่แมวส้มสุดน่ารักต่อมาจะเป็นส่วนหางเดี๋ยวค่อยเอาทรงผมออกนะหางจะเป็น187846604นี่เห็นไหมประมาณนี้นี่แมวส้มนึกว่าเสือดาว <laughs> เสือลายเสือโคร่งเสือลายบ้าเลยเปลี่ยนสีผิวเป็นสีส้มประมาณนี้น่าจะได้หรือเปล่านี่ก็ได้แล้วก็เอาทรงผมออกแล้วก็เปลี่ยนโมเดลตัวละครผมว่าเปลี่ยนโมเดลเป็นตัวผู้หญิงน่าจะดูน่ารักกว่านะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมแมวส้มสุดน่ารักมาแล้วสวัสดีหนูน้อยกับลูกโป่งแกกลัวแมวส้มกันเลยทำไมแกวิ่งหนีสวัสดีพวกแกวู้อะไรนี่ ทำไมเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มเลยวะ <laughs> ให้พ่อหนุ่มคนนี้ ก็จะไปออกรบไหนวะเนี่ยโอ้ไม่นะฉันเจออะไรวะเนี่ยฉันขโมยรถตำรวจดีวะ <laughs> ท่านผู้ชมฉันจะขโมยรถเกฉันขโมยรถเกแล้วไม่ขโมยหรอกเดี๋ยวเราโดนยิงวะไม่ได้วะเราอย่าประมาทใช่ไหมเก อะไรนี่เขาทำไมตกแต่งอะไรเต็มเลยลูกโป่งแมวส้มเราต้องไปย่องปนบ้านคนดีปะวะไม่เจอคนไทยเลยเว้ยในเซิร์ฟเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนกันหมดวะ นี่ไงท่านผู้ชมผมย้ายเซิร์ฟมาผมเจอคนไทยแล้วมีอะไรเปล่าอะไรวะสวัสดีคนไทยเฮ้ยคนนี้รถไหม้อ้าวฉันกำลังจะช่วยดับเพลิงเลยรถแกเลิกไหม้แล้วไม่ใช่รถไม่ไหม้เลยท่านผู้ชมหายไปเลยเฮ้ยบ้านพ่อหนุ่มคนนี้ไฟไหม้อะเราจะไปช่วยดับเพลิงทำไมไฟมันไหม้วะเอ้าไม่ใช่บ้านชาวไทยคนไทยเขาอยู่ไหนกันหมดวะคุณครูบัวครูสอนคณิตไททัน cameraman เฮ้ยสวัสดีไททันอะไรวะเนี่ยคุยอะไรกันวะสวัสดีเราแมวส้มคาเมล่า3ตัววะมี cameraman 3คนเลยแล้วเนี่ยไม่นะสวัสดี cameraman สวัสดีสวัสดีพวกแกเราแมวส้มเองพวกแกคุยอะไรกันเราคุยด้วยได้ไหม ไททันอยู่ไหน อยู่ในใจ นี่ก็ไททัน <laughs> มาไงวะอีกตัวอะไรวะ ครูสอนวิชาอะไรหรอ คุณครูบอกฉันสิ คุณครูสอนวิชาอะไรนี่ก็คุยกับผมบ้างวันนี้นี่ไงอะไร คุณครูผมอยากเรียนหนังสือไททันคาเมล่าแมนรูปน่ารักจังเลยท่านผู้ชมตัวต่อมาเดี๋ยวเขาขอกลายเป็นรถยนต์ใช่ไหม EP หน้า อันนี้ผมก็เจอคนไทยอีกแล้ว เจอแต่คนไทย รถยนต์เลยท่านผู้ชมรถยนต์มีอันเดียวนะไม่เยอะนะเป็นรถเลย 11736326190นี่ไงเราก็กลายเป็นรถยนต์แล้ว แล้วเราก็จะไปปั่นป่วนคนไทย เอาฝนตกท่านผู้ชมสวัสดีค่ะหนูชื่อเกลค่ะ อยู่ไหนวะเกลฮะ แกอยู่ไหนเกลถ้าแกไม่อยู่เนี่ยฉันจะปล้นบ้านแกนะจะเป็นรถยนต์สีเหลืองนี่ <laughs> สวัสดีน้องเกลเอาไปเอาหางโดเรมอนมาใส่ <laughs> ตีมันหางโดเรมอนสวัสดี สวัสดี ขอหลบฝนได้ไหม เออฉันมาหลบฝนบ้านแกแล้วได้เปล่าได้เปล่าขอหลบฝนหน่อย สวัสดีค่ะหนูชื่อเกลเป็นแฟนได้นะคะ เป็นเพื่อนได้นะคะหนูโสด สวัสดี คนนี้น่าจะเจ้าของบ้านนะคนซ้ายมือไม่ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่ากำไม่ใช่ค่าเขาพิมพ์ขากำบ้าเลยได้สิมันเป็นบ้านฉันนะคะโอเคเขาก็ให้ผมหลบฝนแล้วโอเค โอ้สามสาวชุดนอนชุดแม่บ้านแล้วก็ ชุด Y2K <laughs> ตามสาวสามสไตล์อยู่ด้วยค่ะ หนูอยู่บ้านแค่นี้ได้หนูไม่รับเงินเฮ้ยเขาไม่รับเงินเธอเป็นแม่บ้านหรอน้องเกลใส่ชุดแม่บ้านหรือเราจะรับสมัครแม่บ้านดีนะผู้ชมนี่ฉันจะสปอนบ้านของฉันตรงนี้หลังไหนก็ได้จัดไป ได้อยากอยู่กับฉันไหมก็มาสิอะไรวะไอคนนั้นเขาโวยวายอะไรวะนั้นเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน ท่านผู้ชมเครื่องแต่งกายต่อมาอันนี้เขาบอกว่าขอเป็นไก่ใช่ไหมให้ฉันกลายเป็นไก่ใช่ไหมที่เดี๋ยวผมแอบมาแต่งในบ้านก็เดี๋ยวเขาจะเห็นแล้วจะกลายเป็นไก่ไม่รู้มันเหมือนหรือเปล่าว่าไก่มันก็อย่างแรกจะเป็นเสื้อ2 4 2 6 8 2 3 8 5ไก่เอกเอกเอก ตกตก5 0 4 6 9 1 2 2 1ประมาณนั้นอันนี้กางเกง มันจะเป็นส่วนหัวนะท่านผู้ชมนะ6 0 9 8 1 8 0 4 8 7นี่เอาทรงผมออกนะท่านผู้ชมนี่เหมือนไก่เลยแล้วเปลี่ยนสีผิวเป็นสีขาวก็ได้สีเทาๆก็ได้แล้วก็ต่อมาจะเป็นอะไรวะ เป็นหางไก่อันนี้ผมหาที่ใกล้เคียงที่สุดได้ประมาณเนี่ย8 0 9 0 1 1 8 2 4 8นี่ <laughs> มันเหมือนหางนกยุงยังไงไม่รู้ท่านผู้ชมอันนี้ก็ขออภัยอ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูรับไว้ค่ะ เราคือไก่กุ๊ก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 เอ้ยทำไมนายดูเศร้าหมองจังเลยเดี๋ยวฉันให้เงินแกฉันจะให้เงินแกหนึ่งกระสอบเอาไปเลยเอาไปเลยฉันให้เงินแกหนึ่งกระสอบจัดไปแล้วเป็นไก่ที่ใจดีอู้ฉันขอหลบฝนบ้านเธอได้ไหมเราคือไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก แนวไหนอะไรโอเคฉันจะอยู่บ้านแก หรือจะปล้นเซฟดีเอาเขาเปิดตู้เซฟไปรอเลยเหรอเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ไม่ก็เปิดตู้เซฟไปรอฉันเลยเฮ้ยเก็บเงินก่อนเดี๋ยวเจ้าของบ้านมา <laughs> ฉันขโมยเงินแล้วขโมยเงินแบบไม่ได้ระเบิดตู้เซฟเลยท่านผู้ชมชิลชิลมากเลยโคตรชิลผมอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้มันกดซ่อนแอบได้ปะถ้ากดท่าเฮิร์ตท่านผู้ชมแล้วก็แอบเข้ามาเนี่ย <laughs> บ้านหลังนี้น่าจะแอบไม่ได้เฮ้ยเราห้ามทำตัวมีพิรุธดิเราอยู่ในบ้านเขาเนี่ยเราต้องทำตัวดีๆโอเคเดี๋ยวฉันนั่งแบบเรียบร้อยให้เขาออกไปข้างนอกทำไมวะแล้วพอดีเขาตกใจอะไรเขาตกใจความหล่อของเราเนี่ยกุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> แนวไหนวะฉันเหงาฉันไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยเดี๋ยวฉันให้เงินเดือนอู้อยากได้เงินเดือนยังเลยฉันไม่มีเงินเดือนเลยช่วงนี้ช็อต <laughs> ไม่ได้ช็อตน่าจะไม่เลยผมเนี่ย <laughs> โอ้ my god เราก็นอนไปแบบชิวๆท่านผู้ชม สองคนนี้ก็คุยอะไรกันวะ <laughs> พิมพ์ยาวจัดข้างนอกตอนนี้ฝนยังไม่เลิกตกอีกนะท่านผู้ชมนะขอไอดีรอยสักหน่อยวู้เขาจะสักเลยสวัสดี มายืนตากฝนไม่กลัวเป็นไข้แล้วพวกแกเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้ผมเห็นยืนตากฝนอยู่นานเลยเฮ้ยฝนน่าจะหยุดตกแล้วท่านผู้ชมหรือเปล่ามีอะไรหรอไก่ตามเรามาทำไมคะฝนหยุดตกแล้วเราเลยออกมาข้างนอกเมื่อกี้ฝนตกไงเราก็เลยขอเข้าไปหลบฝนบ้านเธอวู้อากาศแจ่มใสมากท่านผู้ชมโอเค อากาศดีจัดจะไม่วัยรุ่นไทย มีผัวไม่ว่าอ้าวเขาเปลี่ยนเสื้อละ <laughs> อะไรวะ เสื้อเขาอะไรมีผัวอะไรเมื่อกี้โอ้ my god เอาอันจากวัยรุ่นไทยกลายเป็นแม่บ้าน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเขาขำแล้วเหรอหน้าตาฉันมันตลกขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแกจะวิ่งตกใจอะไรเนี่ยฮะคนเนี้ย <laughs> มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปอันนี้เขาบอกว่าให้แต่งเป็นนาฬิกาปลุกเหรอท่านผู้ชมนาฬิกาปลุกงั้นเหรอฉันขออนุญาตล็อกบ้านฉันไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวฉันจะพาแต่งอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผู้ชม209179978มันจะเป็นกางเกงนะท่านผู้ชม11863563286ประมาณนี้ มันจะเป็นส่วนหัวนะ13810547247นี่เราก็กลายเป็นนาฬิกาปลุกทรงผมลกเอาทรงผมออกให้เขามาวิ่งตกใจอะไรในบ้านผมเนี่ยแกจะมาดันประตูบ้านฉันทำไมแกมาตกใจอะไรในบ้านฉันเนี่ยรอบเมื่อกี้เราเป็นไก่รอบนี้เราเป็นนาฬิกาแล้ว สวัสดี cameraman ใช่ไหมเนี่ย cameraman เขาเรียกอะไร cameraman กำลังแต่งตัวยิ้มแฉ่งเลยสงสัยกำลังหาหัวกล้องน้องบอส5/2น้องเซน5/1อายุ11หาแฟนจ๊าบอายุ11หาแฟนครับ <laughs> มาด้วยกันวันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นนี่ผิวดำก็ได้ท่านผู้ชมเราเป็นนาฬิกาแล้วเราคือนาฬิกาเรา <laughs> ก็ใส่ชุดอะไรเนี่ยแล้วแกมาเต้นอะไรเนี่ยให้กลางถนนเฮ้ย <laughs> สนุกอยู่คนเดียวเลยเร็วคือนาฬิกาน้องเกลเราอยู่ไหนแล้วน้องเกลหรือเขาอยู่นั่นวะน้องเกลแต่คนในบ้านเขาน่าจะไม่อยู่สักคนแล้วนะเพื่อนบ้านเป็นไหนหมดไม่รู้ไอ้คนนี้เขาสักลายแล้วท่านผู้ชมดูดิเขาสักลายแล้วว่ะไอ้คนนี้เขา FC เฮ้ยไม่เนียนเลยอันนี้เป็นหน้าผมนะเนี่ยท่านผู้ชมไม่นะอะไรหรอเราคือนาฬิกาไอ้เขารู้จักผมได้ไงวะถ้าเขาไม่ดูตรงนี้เขาน่าจะไม่รู้จัก <laughs> หรือเปล่าเห็นก็สงสัยสวัสดีสวัสดี มาดูทางนี้บ้างท่านผู้ชมไปไหนแล้วนะเฮ้ยเจ้าแม่สาวน้อยไปไหน ไปไหนไม่ตามขี้เกียจ <laughs> ฉันลบบ้านฉันทิ้งก่อนนี่ลบบ้านออกเลยอ้าวด้านนี้ก็ลบบ้านออกสรุปแกหาเครื่องแต่งกายแกได้หรือยังเนี่ย <laughs> พ่อหนุ่มคนนี้ผมเห็นแต่งตัวอยู่นานเลยนี่ <laughs> พ่อหนุ่มตัวน้อยตัวนี้คุยอะไรกันนะคุยกันด้วยดีคุยด้วยดีคุยอะไรกันนะฮัลโหลคนนี้เขาบอก FC แล้วเขาก็เงียบไปเลย <laughs> อะไรเนี่ยนี่เกฝากดูแลบ้านหน่อยฉันจะไปภูเก็ต <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับแต่งตัวตามคอมเมนต์ถ้าใครอยากได้อะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมนะโอเคแล้วครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะจะเครื่องแต่งกายมันปั่นนั่นนะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายแต่แมวน้อยก็น่ารักดีนะแมวส้ม